แซวนะคะแซวอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีมากๆเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าศิลปะของเราชาวไทยนะคะก็คือลิเก แล้วก็ศิลปะทุกแขนงนะคะเราต้องช่วยกันรักษาไว้นะคะ ไม่ให้สูญหายไปจากประเทศไทยคนไทยเรานะคะรวมถึงเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะเป็นบทเพลงที่หนูรัก แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะคะก็ยังรักแล้วก็จะ อนุรักษ์นะคะเพลงไทยลูกทุ่งต่อไปนะคะขอบพระคุณจ้าเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายนะคะบทเพลงมีความหมายดีๆของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สักหนึ่งบทเพลงเชิญรับฟังค่ะ บทเพลงความหมายดีๆนะคะ เอาไว้เตือนตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระเบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราต้องร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนปรา ขอบคุณค่ะ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดังหากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเหิน คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าข้ามมาเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อก็ได้คราวเราเราเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บใหญ่ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีเขาคนไม่น้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแอบซุกแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ อย่าเยออย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินเจอเมฆขี ดังก็มีแต่คนอุ้มออก ซ้อนและสามกับถูกยามมินคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ด้านซ้ายเต้นเก่งมากหน้าตามไปเต้นต่อที่สอสุพรรณโชว์นะคะเนี่ย ตามไปไหมคะ อีกงานหนึ่ง คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนไม่น้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใจดังแล้วลืมพวกพ้องที่เอามองเห็นคนเป็นไรหากล้มถึงยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแอบซุกแผ่นดินขอบคุณค่ะ อย่าเยออย่ายิงอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินเจอเมฆกิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ ซอแล้วสามกับถูกยามมินคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกันถ่ายได้เลยจ้า ขอบคุณจ้า เพื่อเป็นเกียรติแก่หนูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรจ้า โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรคะคุณแม่ อ้าว ตายแล้ว คุณแม่บอกว่า เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะคะ ค่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใครเจอโทรศัพท์ตกนะคะก็เอามาให้ ที่ไหนดีคะด้านข้างเวที ด้านข้างเวทีนะคะมามาหน้าเวทีได้เลยหนูต้องขอเวลาขออนุญาตขอโทษมากๆเลยนะคะขออนุญาต เดี๋ยวเพื่อเป็นเกียรติกับตัวหนูเองนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆอ่าโทรศัพท์อยู่ด้านนู้นจ้า ค่ะ เสียงปรบมือให้คุณพี่หน่อย น่ารักมากเลยนะคะ หนูขออนุญาตเจ้าของคณะลิเกนะคะอ่า คณะลิเกน้องนาย ขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้หน่อยจ้า
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
ดีใจมากๆน้องน่ารักมากๆนะครับก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจแล้วก็ ยินดีอะไรนะ พระเอกหล่อ
อ้าว
ขอบคุณมากๆนะครับ
พระเอกหล่อ
น่าชื่นใจนะครับทุกคนมาให้กำลังใจน้องมากมายล้นหลามกันนะครับก็พี่เองก็เป็นแฟนคลับน้องเหมือนกันนะฮะน้องต้นข้าวนะครับจะได้เก็บบรรยากาศไว้ว่า
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกค่ะใช่
ที่น้องได้ มาบนเวทีลิเก นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามให้น้องด้วย
ครับผม
ขนตาพี่ยาวกว่าหนูอีกค่ะ
ฮะ
ลิเกอะลิเก
เพราะว่า
หล่อมาก หนูไม่รู้ว่าลิเกต้องหล่อขนาดนี้นะคะเนี่ย
ขอบคุณมาก โอ้โห หนูพูดงี้พี่มือไม้สั่นหมดเลย นะขอบคุณมาก
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะขออนุญาตขออนุญาตพี่ทั้งสองคน
ได้ครับได้ครับได้ครับยินดี
ๆนะครับเก็บภาพ
เลย
ครับ
บรรยากาศนะครับ
ยินดีครับ
ยินดีขอบคุณมากๆนะฮะ
ค่ะ หันหันหันทางนี้ดีกว่าเห็นแฟนเพลงหน่อยไหมคะ
ทางไหนทางไหนฮะ
จะเห็นไหม
ขออนุญาตนะครับโทรศัพท์มือถือใครมีบ้าง ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวไม่ใช่ว่าน้องไปแล้วกลับกันหมดเลยไม่ได้นะ
ไม่เอา
อยู่ก่อนนะคะอยู่ก่อน
อยู่ดูลิเกกันก่อนนะฮะ
เออจริงๆถ้าหนูเป็นพ่อแม่หนูก็อยากอยู่ดูนะคะลิเกเพราะว่าพระเอกกับนางเอกหล่อสวยขนาดนี้หนูว่าอยากดู
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับจะได้มีแฟนคลับ
ถ่ายภาพขออนุญาตหน่อยนะคะ
ครับ
หนึ่งพ่อแม่ส่งเสียงกันได้นะคะ พ่อแม่ยกมือหน่อยโบกมือบายบายหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งเป็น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 วิดีโอ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
แต่หนู
มากๆ
ค่ะหนูขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวหนูต้องไปงานต่อใช่ฝากติดตามคณะลิเกนะคะน้องนายเคียงฟ้าด้วยนะจ๊
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากวันไหนอยากเป็นนางเอกลิเกแล้วมาที่นี่ได้นะ
ะ โอ้โห ความสามารถไม่ถึง
เผื่อน้องอยากเป็นนางเอกลิเก
ความสามารถไม่ถึง
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งฟังน้องร้องลิเกอยู่
ครับ
น้องร้องเพราะมากๆเลย
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ร้อง ร้องไปสองคำเองสวัสดีแค่นี้เอง
ขอบคุณมากๆนะครับเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวสุริยาด้วยครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณจ้า หนูต้นข้าวสุปริยานะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับแฟนคลับน้องนะครับ
ครับผม
ท่านที่อยู่ก็อยู่ชมลิเกกันนะครับ